สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ผลฮานอยเมื่อวานนะครับผมรอบเฉพาะกิจนะครับ เข้าตัวเจาะ 86 นะครับผมรอบพิเศษนะครับ เข้าเด่น 6 และ 2 นะครับ และรอบ VIP นะครับ เข้าตัวเจาะ 86 นะครับผม แนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเลขเด่นนะครับ 6 และ 2 นะครับผมฟัน 6 นะครับ ตัวเจาะนะครับ 62 60 68 69 20 28 29 และ 08 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับผม 620 628 629 และเลขชุดบินนะครับผม 62089 นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนา ก็มีเข้าไม่หลุดนะครับ ผมก็พยายามปรับสูตรให้เดินดีที่สุดนะครับ เลขเด่นนะครับผมหวยลาวพัฒนา 4 และ 9 นะครับผมฟัน 4 นะครับ ตัวเจาะ 49 46 45 47 96 95 97 เลข 3 ตัวนะครับ 496 495 497 นะครับผมและเลขชุดบินนะครับ 49657 นะครับ ทางช่องก็ให้ไว้เป็นเพียงแนวทางนะครับ